มาพี่น้องมื้อนี้ ก้อยหมูพี่น้องย่างแล้วเฮามาก้อยนะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวซอยหอมใส่ก่อนพี่น้อง
รุ่นกันเนี้ย
สูตรที่อีสานบ้านหนองครกนี่ละ
มีทำกันเนี้ยลูก
เฮาย่างแล้วก็มาก้อยพี่น้อง อืม
หาคนไปได้
มันเห็นมักคิดเห็น
ซอยหอมใส่ก่อนพี่น้อง
คือกันเลยห้าน้ำเขา
เนาะ
ตั้งตั้งมันรูดบ่
อืมอ้าวพี่น้องมาซอยหอมใส่แล้วบาดเนี่ยนี่คือก้อยหมูเด้อพี่น้องย่างแล้วเฮาจะมาก้อย อ่าพี่น้องมังนาวตามด้วยมังนาวบาทนี่
บ่ทันได้ไวดอก ยังบ่อยากเฮ็ดอยู่นี่แหละสิไปฝากไว้ดอนเมือง
อืม
โรงงานเก่าเฮานะ
ตามด้วยมังนาวพี่น้อง โอ้โหล้นล้น แล้วเราก็บีบใส่พี่น้องบีบมังนาวใส่
เป็นเด็กใช้งานเลย้นะเด็กโรงงาน
แล วแต่ไผสิมักเด้อพี่น้องเด้อ มักสมผสมไผมักสมก็บีบใส่หลายๆพี่น้อง บีบมันลงไป นี่พี่น้องคันนี้มิดมีมิดเขาก็เอาออก
แต่ว่าสบายมันเหนื่อยเหงื่อบ่ออก
<laughs> อย่าไปใส่ลงไปพี่น้อง
บ่ได้เลยี
บ บลงไปอีกนี่ละ โอ้แต่ผมคิดว่าไม่ใช่สมมาละ
อีหลี
บอกมันกำลังบ่
เออ
ตามด้วย
เออ
แล้วมันกำลังเนี่ย
น้ำปลา ใส่พอประมาณพี่น้อง <coughs> ใส่เค็มไรแล้วเขาสิกินน้ำบ่ได้
สิบสิบ
ตามด้วย
เชื่อมเอียง
ของนัวของแซ่บพี่น้องโอ้ยลงไปนี่โอ้ยลงไป ของนัวของแซ่บตามด้วยพริกผงพี่น้องนี่ใส่ลงไป อืม ใส่พอประมาณใส่หลายแล้วคนกินเผ็ดเป็นกินน้ำบ่ได้พี่น้องตามด้วยข้าวคั่ว มีหน่อยเดียวพี่น้องใส่เบิดเลยนี่ มาพี่ เอาพี่น้องบาดนี่ได้แต่พี่อันใหญ่แล้วมาคน
ไปถอด
โอ
มัน้
ยหอมบาดพี่น้อง
เอามันไป
หอมข้าวคั่ว <laughs> หอมบักนาวพี่น้อง
ไปถอด ถ้าไปถอดมันต้องใส่
นี่คือก้อยหมูย่างแล้วมาก้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ถอดผสมผสมมันใส่เข้าไปแล้วถอดแล้วมันก็เออมันฟูมันก็
โมเมนต์ก้อยดิบพี่น้องนี่ย่างสุกแล้ว
ไปถอดกินติดกระทะไว้ที่ซั่น เขาเอา
ย่างสุกแล้วมาก้อยพี่น้อง
ไปเลยเวลาเขาถอดเขาได้กินทั้งสายถอด แต่ผสม
โอ้เป็นแต่แสบหอมขนาดพี่น้องเลย
โอ้ยไปซื้อดอกซื้อผสมกินเลย
อืม นี่พี่น้องนี่เบิ้งนี่ เป็นแต่แสบบ่จะว่าเอาเฮีย
ชีวิตแล้วมันมันขึ้นไปนอนไปแล้ว
โอ้ยครับ
เคาะลงไปพี่น้อง
กูได้ซื้อหมูมานะ
เครื่องปรุงมันติด
มันเนี่ย
เคาะอีก
เห็นเนาๆอ่ะ
อืม
มึงไงกะละมัง เจ็ด
เอาที่เล็กเขา
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ไปแล้วมันถึงยกไปเนาะเขากับเมาเนาะแม่มันเอา
เอาเท้าอยู่ แซ่บแซ่บกันได้พี่น้อง เติมด้วยจักหน่อยก่อนเนาะเติมด้วยจักหน่อยก่อน นี่ บ่เข้มปานใดดอกพอดีนัว